ที ยู เอฟ ผู้นำและเชี่ยวชาญด้านอาหารทะเลที่มีแบรนด์ชั้นนำระดับโลก
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราจะมาทำอาหารไทยทานกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นเมนูที่เห็นเครื่องเยอะๆแบบนี้หลายคนตกใจว่าโอ้ทำไมยุ่งยากจัง แต่ว่าเมนูนี้นะคะ จริงๆแล้วคุณผู้ชมเป็นเมนูที่อร่อย แล้วก็แปลกใหม่มากๆเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ พระเอกของเรานอกจากปลาทูน่าแล้วก็จะมีนี่เลยค่ะ กล้วยไข่นั่นเองค่ะ สงสัยไหมคะว่าเจ้ากล้วยไข่เนี่ยมันจะเอามาใช้ทำอะไรในอาหารคาว ถ้าอยากรู้นะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวกูจะบอกนะคะว่าวันนี้จะทำอะไรทานค่ะอย่างแรกเลยนะคะ เรามีนี่เลยค่ะ อย่างที่บอกไป กล้วยไข่ มีกระทงนะคะ ใบมะกรูด ไข่ไก่ ตะไคร้ พริกแห้ง กะหล่ำปลี โหระพา รากผักชีค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลโตนด กะปิ ผิวมะกรูด กระเทียมค่ะ อันนี้เป็นหัวกะทินะคะ มีแป้งข้าวเจ้า มีพริกที่เราซอยไว้แล้วนะคะ ปลาทูน่าในน้ำมันถั่วเหลืองนั่นเองค่ะ ข่านะคะ น้ำปลาค่ะ ยี่หร่าป่น ลูกผักชีป่น พริกไทยดำ เกลือ แล้วก็หอมแดงนั่นเองค่ะ เราก็จะเริ่มนะคะ จากการโขลกส่วนผสมค่ะ มีความหนานะคะ แล้วก็มีความแข็งก่อนค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงด้วยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ข่าค่ะ และนี่ค่ะ ตามด้วยตะไคร้ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ โขลกนะคะ ให้ตัวของส่วนผสมพริกแกงเข้ากันค่ะ โอเคค่ะ พอเริ่มเข้ากันปุ๊บนะคะ คุณผู้ชมต่อมานี่เลยค่ะ เราก็จะใส่ผิวมะกรูดลงไปค่ะ แต่ว่าเราจะใส่เฉพาะนะคะ ตัวของผิวค่ะ ไม่เอาชิ้นส่วนสีขาวๆลงไปนะคะ ยี่หร่าป่นค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ลูกผักชีป่นค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ พริกไทยดำนะคะ ใส่ลงไปค่ะ นี่แหละค่ะ คุณผู้ชมเป็นส่วนผสมพื้นฐานเลยนะคะสำหรับการทำพริกแกงของห่อหมกนั่นเองค่ะ แล้วก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ รากผักชีนะคะ กะปิค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สุดท้ายเลยค่ะ คุณผู้ชมเราก็จะมาเติมนี่เลยค่ะ กระเทียมนะคะ แล้วก็หอมหัวแดงค่ะ สองอย่างนี้นะคะ เวลาตำพริกแกงใส่ท้ายสุดค่ะ เพราะว่าจะมีน้ำค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าใส่ไปตอนต้นๆเนี่ยก็จะตำได้ยากค่ะ ตามด้วยนี่เลยค่ะ กระเทียมค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะโขลกพริกแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปพักไว้ก่อนนะคะ คุณผู้ชม ต่อมาก็จะมีการเตรียมอ่าฮะปลาทูน่าของเราค่ะ นอกจากจะมีรสชาติที่อร่อยเนื้อแน่นเต็มคำแล้วนะคะ เขายังมีเจ้าโอเมก้าสามค่ะ ซึ่งมีประโยชน์กับเรามากๆ ไม่ว่าจะเป็นกับน้องๆหนูๆนะคะเอาละค่ะ บีบเอาน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพักไว้ก่อนค่ะ พระเอกอีกอย่างหนึ่งของเราเลยนะคะ ก็คือกล้วยไข่นั่นเองค่ะ ต่อมาเลยนะคะ คุณผู้ชมมาเริ่มต้นกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ สองสิ่งนี้เป็นเครื่องปรุงรสที่สำคัญมากๆในเรื่องของคุณภาพนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ น้ำตาลโตนดนะคะ ช่วยละลายน้ำตาลค่ะ พริกแกงนะคะที่เราตำเองกับมือเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆใส่ไปนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บนะคะ คุณผู้ชมเราก็จะเอาไปใส่ในกระทงใบตองค่ะ ที่เราได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่แหละค่ะ ภาชนะของเราในวันนี้นะคะ กระทงใบตองค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะใส่นี่ค่ะ อย่างบางทีนะคะเขาก็จะใส่เป็นพวกใบยอลงไปค่ะ แต่ว่าวันนี้เราใช้เป็น กะหล่ำซอยค่ะ ทีนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วหลังจากนี้นะคะ คุณผู้ชมเราก็จะเอาไปนึ่งค่ะ จนสุกค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ารสชาติของเมนูห่อหมกกล้วยไข่ทูน่านั้น จะอร่อยแค่ไหนกันค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขนาดยังไม่ได้เอาไปนึ่งนะคะ คุณผู้ชมยังหน้าตาน่าทานขนาดนี้เลยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เอาไปนึ่งเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ที่แล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็รอนะคะ ใช้เวลาประมาณสัก สิบห้า นาทีค่ะ และในระหว่างที่เรารอนะคะ ให้ห่อหมกของเราสุกค่ะ ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมนะคะ ตัวของกะทิเอาไว้แต่งหน้าห่อหมกกันค่ะ นี่ค่ะ ที่เราต้องใช้นะคะ คุณผู้ชมก็จะมีตัวของหัวกะทิค่ะ ที่เราเหลือไว้ ละลายลงไปนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ พอเริ่มผสมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เอาลงไปอุ่นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่ากะทิเนี่ยหนืดขึ้นเยอะเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวจะไปหยอดหน้าห่อหมกกันนะคะ เราเริ่มจากบนสุดก่อนนะคะ นี่ค่ะ หยอดหน้าลงไปนะคะ เห็นไหมคะว่าบางทีเนี่ยสีสันนะคะแล้วก็องค์ประกอบของอาหารเนี่ยมันก็ทำให้ อาหารดูน่าทานขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะทีนี้ค่ะทิ้งไว้อีกสักห้านาทีค่ะแล้วเดี๋ยวก็จะมาทานห่อหมกกันได้แล้วค่ะ กูดว่าน่าจะได้ที่เลยนะคะคุณผู้ชม ค่ะไปมะกรูดซอยอีกนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่พริกนะคะลงไปค่ะ และตอนนี้นะคะกูเชื่อว่าหลายคนค่ะเห็นห่อหมกหน้าตาแบบนี้คงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงจริงๆนะคะกูก็อยากจะรู้เหมือนกันค่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวกูชิมให้คุณผู้ชมกันละกันค่ะนี่เลยค่ะที่ตักมาก็มีทั้งทูน่าแล้วก็กล้วยไข่ด้วยนะคะ กลิ่นหอมน่าทานมากเลยค่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยค่ะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมเนี่ยถ้าอยากรู้ก็ต้องลองทำทานดูนะคะแล้ววันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณทั้งข้อมูลแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆจากซีเล็คทูน่าในเครือ ที ยู เอฟ ค่ะส่วนวันนี้นะคะขอตัวไปชิมห่อหมกอร่อยๆก่อนนะคะแล้วเจอกันค่ะ